สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในวิธีการดองผักกุ่มค่ะ ผักกุ่มก็จะเหมือนกับผักเสี้ยน อ่า ผักกาดหินค่ะ วิธีการก็ดองคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราได้ผักกุ่มมาได้ยังไง แล้วนี่ก็คือคนที่เก็บผักกุ่มให้เราค่ะ ก็คือน้องสาวค่ะ เราก็มาจากจังหวัดอ่างทองนะคะ บ้านเกิดก็เป็นเด็กลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ นี่ก็คือให้เห็นเลยนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยา ก็เด็ดผักกุ่มมาแล้วก็จะมาทำเป็นวิธีการดองผักกุ่มให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ แล้วผักกุ่มที่เราเก็บมาทั้งหมดนะคะ ได้เท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มการดองกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เปิดน้ำใส่ลงไปเล็กน้อย จากนั้นเกลือค่ะ ใช้เป็นเกลือยังไงก็ได้นะคะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปประมาณ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการขยำค่ะ ขยำเบาๆ แล้วก็ขยำไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ผักกุ่มค่ะ คายน้ำขื่นออกมา แล้วก็คายน้ำขมนะคะ ผักกุ่มจะมีรสชาติขม เมื่อดองเสร็จแล้วค่ะ ผักกุ่มก็จะหายขม แล้วก็จะมีความเปรี้ยว แล้วก็มีความอร่อย รับประทานกับ อ่า น้ำพริกตาแดง น้ำพริกกะปิ แล้วก็อาจจะเป็นป่นก็ได้ค่ะ ก็สามารถรับประทานได้หลายอย่างมากๆกับน้ำพริกนะคะ ขั้นตอนตรงนี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆขยำเบาๆ เพื่อให้กลุ่มคายน้ำขื่นน้ำขมออกมาค่ะ ขั้นตอนที่จะให้ อ่า กลุ่มคายน้ำออกมานะคะ ก็คือต้องใช้เกลือค่ะ เกลือเป็นตัวช่วยค่ะ แต่ถ้านะคะเพื่อนๆก็มีความชิลนะคะ ไม่รีบรับประทานนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ก็นำผักกุ่มมาแช่น้ำเกลือที่ประมาณ สอง วันค่ะ แต่ทีนี้ไม่ค่ะ เราต้องเร่งด่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้มือขยำเบาๆ เพื่อให้กลุ่มคายน้ำออกมา คายน้ำขื่นน้ำขมค่ะ ทีนี้เราก็จะดองทิ้งไว้แค่วันเดียว จากนั้นก็จะเปรี้ยวแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ดูวิธีการขยำให้ อ่า ผักกุ่มคายน้ำความขื่นออกมาก่อนค่ะ ก็รวบรัดตัดมาที่น้ำที่คายออกมาจากกลุ่มนะคะ คายออกมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าคายออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างให้เขาหายเค็มค่ะ ล้างเขาหนึ่งรอบค่ะ ผักกุ่มค่ะ ก็ส่วนมากจะรู้จักกันตามต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็นำมาดอง ส่วนมากกรุงเทพนะคะ แทบจะไม่มีใครรู้จักนะคะ แล้วก็หาซื้อทานยากมากๆเลย ก็ถ้าไม่เป็นเด็กต่างจังหวัดจริงนะคะ ก็จะไม่รู้จักผักกุ่มนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ล้างค่ะ ล้างผักกุ่มหนึ่งรอบเท่านั้นค่ะ จากนั้นก็เตรียมเป็นหม้อหรือภาชนะอื่นๆไว้ค่ะ นำผักกุ่มที่เราล้างนะคะ ลงใส่ไปในหม้อเลยค่ะ หรือว่าภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีฝาปิดนะคะ วันนี้ตัวช่วยที่จะทำให้กลุ่มของเราเปรี้ยวก็จะมีเป็นข้าวสุก แล้วก็เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ที่เราใส่อยู่นี่ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ ก่อนที่เราจะหุงข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวให้เราเก็บไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ปริมาณก็ปริมาณเท่าๆกับผักกุ่มนะคะ ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยข้าวสุกค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆต้องดูด้วยนะคะว่าปริมาณกลุ่มของเราเยอะหรือน้อย ถ้าเยอะก็ใส่เกลือลงเยอะหน่อย ถ้าน้อยก็ใส่น้อย อย่าใส่เกลือเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เกลือเยอะเนี่ย ผักกุ่มของเราจะไม่เปรี้ยวค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ค่ะ เราก็จะทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำก็จะพอดีกับปริมาณของกลุ่มเลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีเป็นฝาหม้อด้วยนะคะ ก็คือเราจะปิดฝาหม้อแล้วทิ้งไว้หนึ่งวัน เอาไว้หนึ่งวันนะคะ ทีนี้กลุ่มของเราก็เริ่มจะรับประทานได้แล้ว มีความเปรี้ยว มีความอร่อยแล้ว จากนั้นเราก็จะทำการนำใส่ถุงภาชนะ หรือว่านำมาใส่ในกระปุกก็ได้ แล้วก็นำมาแช่ตู้เย็นค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาหม้อแล้วทิ้งไว้หนึ่งวัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่เราทิ้งไว้หนึ่งวันเนี่ย ผักกุ่มจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างค่ะ ตัดมาที่ทิ้งไว้หนึ่งวันแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการดองผักกุ่มค่ะ ก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็พร้อมที่จะรับประทานแล้ว ลองชิมแล้วความเปรี้ยวอร่อยมากๆ ก็เตรียมพร้อมที่จะรับประทานกับน้ำพริกได้เลยค่ะ ก็ถ้าเวลาเรารับประทานเหลือนะคะ เราก็เอาใส่กระปุกใส่ถุงแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเปรี้ยวไปมากกว่านี้ แล้วก็ไม่ให้เขาเสียนะคะ เก็บไว้นานๆโดยไม่ใส่ตู้เย็นเขาจะเสียนะคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ ถ้าเจอผักกุ่มก็ลองมาทำกันดูค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ